ลักษณะนิสัยผู้เป็นเทวดาลงมาเกิด สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คนที่รู้จักทำทานรักษาศีลได้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเกิดมาชาติใด จะเกิดมาในตระกูลที่ดี ตระกูลที่ดีคือตระกูลที่มีศีล ตระกูลที่มีธรรม ท่านผู้ฟังครับ จิตของตัวเองนี้ที่เกิดมา ก็มีศีลมีธรรมตั้งแต่วันเกิด เกิดมาตัวเล็กๆ เห็นมดไต่มาก็สงสารมดอย่างนี้ เห็นคนยากจนเข็นใจมา ก็อยากให้เขาอย่างนี้ นี่มันเป็นธรรมชาติของจิตที่ได้สั่งสมบารมีมา นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นให้เรามีสติสัมปชัญญะ รู้อยู่ในจิตใจของตนเอง ก็งดเว้นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามนั่นแหละ ไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ไม่ควรทำ เราก็ระงับ ไม่ให้มันเกิดขึ้น บางทีมันก็จะแสดงออกมาทางใจของเรา อย่างที่ความอยากได้คือความโลภอย่างนี้ เรามองเห็นว่ามันเป็นโทษ มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของคนอื่น แต่ถ้าเรามีปัญญา เราก็จะเอามาได้ คือต้องทำงานด้วยสติปัญญา ไม่ใช่ว่าคดโกงขโมยเขามา เราเอาสติสัมปชัญญะพิจารณาว่า สมบัติอันนี้ข้าวของเงินทองต่างๆ ทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ มันเป็นของอยู่ในโลก ไม่มีใครสงวนลิขสิทธิ์ ถ้าใครรักษาได้ก็เป็นของคนนั้น คนที่จะมีปัญญาหาก็คือคนที่มีบุญวาสนาบารมี ได้ทำบุญเอาไว้มาก่อน ถ้าเราเคยทำบุญในชาติปางก่อน เอาไว้ทำอะไรก็จะสำเร็จอย่างที่เราเคยทำทานอย่างนี้ เราเสียสละสิ่งที่เรามีอยู่ พอเกิดมาในชาตินี้ เราก็ไม่อด อยู่อดกิน เราทานอะไร เราทานข้าวปลาอาหาร เราเกิดขึ้นมาเราก็ไม่เคยอดอาหาร ตั้งแต่วันเกิดขึ้นมา เราเคยทำบุญอย่างอื่นด้วยจตุปัจจัยของเราอย่างนี้ เราได้สั่งสมเอาไว้ เมื่อเกิดขึ้นมาในภพปัจจุบัน เราไปทำงานเราก็ได้ตังค์ เราไปค้าขายเราก็ได้ตังค์ สำหรับคนที่ไม่เคยได้ทำอะไรไว้เลยนั้น หาได้อยู่เหมือนกันแต่หาได้ก็ใช้หมดเพราะไม่มีปัญญา หาได้แต่พอกินไปวันๆก็หมดไปวันๆ แต่สำหรับคนที่มีบุญนี้ มันเหลือได้ ได้มาทีไรมันก็เหลือล้นมือล้นกระเป๋าเลย มันเลยกินไม่หมด นี่คือบุญกุศลที่เราได้เห็น อานิสงส์การทำบุญให้ทานเราก็รักษาศีลด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์ มันเลยกินไม่หมด สีเลนะสุขติงยันติบุคคลใดจะมีความสุขได้ก็เพราะศีล พระพุทธเจ้าได้กล่าวเอาไว้อย่างนี้ สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลใด ที่จะมีโภคทรัพย์ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลใดที่จะไปสู่พระนิพพานก็เพราะศีลนี่แหละ ธรรมเทศนาหลวงปู่ใหม่ อินทสิริวัดป่าภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา 19 นิสัยลักษณะ ของผู้มีบุญเทวดากลับชาติมาเกิด เทวดากลับชาติมาเกิด อันที่จริงคนเราทุกคนมีโอกาสเกิดมาเป็นคนก็ต้องสร้างบารมีทุกคน จะมากบ้างน้อยบ้าง ก็สุดแล้วแต่กิเลสและความหลงในใจ คนไทยมีความเชื่อที่ว่า ใครที่เกิดมาแล้ว อยู่ในลักษณะ ที่จะพูดถึงนี้เชื่อกันว่า นี่คือผู้มีบุญบารมีมาเกิด หรือเทวดาลงมาเกิดนั่นเอง จะมีลักษณะแบบไหนบ้างนั้น ลองฟังกันดูครับ 1. เป็นผู้ที่หมั่นสร้างบุญและทำความดี 2. เป็นผู้ที่หมั่นศึกษาธรรม เลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธศาสนา 3. เป็นผู้ที่ไม่อวดอ้างตน หรือใช้ความวิเศษของตนเพื่อทำให้คนอื่นเชื่อถือ 4. เป็นผู้ที่เกรงกลัวต่อบาป ต่อการกระทำอันเป็นร้าย ความชั่ว สิ่งที่เบียดเบียนต่อผู้อื่น 5. เป็นผู้ที่ไม่อคติทั้งหลายทั้งปวง 6. เป็นผู้ที่ไม่เศร้าโศกเพราะสัตว์และสังขารร่างกายที่เสื่อมไปแล้ว 7. เป็นผู้ที่ไม่ยึดติดกับกิเลส อบายมุขและสิ่งงมงาย 8. เป็นผู้ที่ไม่ถือตนว่าวิเศษกว่าผู้อื่น 9. เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยสติและดำเนินความคิดด้วยปัญญา 10. เป็นผู้วางตัวเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด 11. เป็นผู้มีวาจาสำรวม อ่อนน้อม ไม่ก้าวร้าว ทั้งผู้น้อยหรือใหญ่กว่าตน 12. เป็นผู้ไม่คิดฟุ้งซ่าน มีสติปัญญา สงบ เจริญสมาธิ 13. เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว ไม่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล คิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนถึงผลที่จะตามมา 14. เป็นผู้พูดด้วยปัญญา มีวาจาน่าเชื่อถือ ไม่ใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่น 15. เป็นผู้มีความอดทน นิ่งดั่งน้ำ ใจเย็นดั่งสายลม 16. เป็นผู้ไม่บ่น เป็นผู้ที่รู้ดีว่าชีวิตเป็นอย่างไร 17. เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญให้ทั้งตนและผู้อื่น ไม่คิดการอันทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทั้งทางใจและกาย 18. เป็นผู้ไม่โอ้อวด ไม่คะนองว่าตนดีกว่าผู้อื่น ไม่ยโสโอหัง 19. เป็นผู้ไม่หวาดหวั่นหรือตื่นตระหนกเกินเหตุอันควร
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกดแชนแนลนะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกดเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ